สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ channel ดูแต่หนังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับคำวิจารณ์แรกนะครับที่ออกมาแล้วนะครับ หลัง ภาพยนตร์เรื่อง Scream เนี่ยเข้าฉายในรอบสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนี้ครับก็เข้าฉายแล้วนะครับในประเทศสหรัฐนะครับ เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเลยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคำวิจารณ์กันนะครับ ผมขอเกริ่นกันว่าหนัง Scream เนี่ยมันมาจากปีไหนแล้วก็มีที่มาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ หนังเรื่อง Scream นะครับ เป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์นะครับ แนวไล่เชือดนะครับ ในยุคนั้นปี 90 คือหนังสยองขวัญแนวไล่เชือดเป็นหนังที่ฮิตมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เฟรดดี้ครูเกอร์หรือว่าเจสันนะพวกนี้เป็นหนังที่ฮิตมากนะครับ สำหรับ Scream นะครับ ออกฉายครั้งแรกนะครับในปี 1996 นะครับผู้กำกับก็คือเวสคาเวนนั่นเองนะครับ สำหรับ Scream ภาคแรกนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนังไล่เชือดเรื่องแรกนะครับ ที่แหกทุกกฎเกณฑ์ในการทำหนังเลยนะครับ จนในปี 1997 นะครับ ก็ได้ทำภาคต่อออกมาเลยนะครับ ภายใน 1 ปีก็ทำ Scream 2 ออกมานะครับ แล้วก็ Scream 2 ก็ยังประสบความสำเร็จอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เนื้อเรื่องก็อาจจะเขาเรียกอะไรจะไม่สดใหม่ครับ มันก็คือเหมือนภาคแรก แต่ก็เน้นในความเฉียบขาดแล้วก็แบบเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันลุ้นระทึก จนภาค 3 กับภาค 4 นะครับ ภาค 4 คือภาคล่าสุดที่ออกฉายในปี 2011 นะครับกลับไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ในหนังภาค 3 กับภาค 4 มันสู้ภาค 2 ภาคแรกไม่ได้นะครับ จนทำให้นะครับแฟรนไชส์ Scream เนี่ยต้องจบลงในแค่ภาค 4 นะครับในปี 2011 นะครับ แล้วก็เงียบมาตั้งแต่นั้นนะครับ จนปัจจุบันนะครับก็ได้มีScream ปี 2022 นะครับ หรือเราจะเรียกว่า Scream ภาค 5 ก็ได้นะครับ สำหรับ Scream เวอร์ชัน2022 นี้นะครับ เป็นภาคที่ 5 นะครับในแฟรนไชส์แล้ว ซึ่งหลายสื่อนะครับได้ชื่นชมในความลุ้นระทึกนะครับ แล้วก็บทภาพยนตร์อันชาญฉลาดเหมือนเดิมนะครับ ก็เขาเรียกอะไร มันก็คงไว้ซึ่งคอนเซปต์ประวัติศาสตร์ของหนังที่มันเคยสร้างมาแบบไหนก็คงจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะครับ บูชาไว้แบบนั้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับเราก็จะมาดูคำวิจารณ์กันนะครับ ตามเว็บไซต์ภาพยนตร์ต่างๆนะครับ ผมขอยกมาไม่เยอะแล้วกันนะครับ แต่ว่า ผมจะไว้แคปมาให้นะครับสำหรับ คำวิจารณ์อื่นๆนะครับ แล้วก็จะลงไว้ในนี้นะครับ แล้วก็จะให้ดูตอนท้ายแล้วกัน ผมจะทำไว้ตอนท้ายแล้วกันนะครับ คนแรกนะครับที่ผมเอามาก็คือเมย์อับดุลบากินะครับจากเว็บไซต์ข่าว Screen Rant นั่นเองนะครับ เขาพูดไว้ว่าจริงๆ เป็นเรื่องยากที่ภาพยนตร์ภาคต่อนะครับ จะสร้างความสดใหม่ให้แก่เรื่องราวเดิมๆได้ แต่ Scream นะครับสามารถจัดการกับเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ของภาพยนตร์ได้อย่างชาญฉลาด มีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่มีความเชื่อมโยงกับภาคก่อนๆนะครับ และยังคงความระทึกและความสยองขวัญเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ นี่ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าแฟรนไชส์นี้ยังคงไปต่อได้ และนี่ก็คือคำวิจารณ์แรกนะครับของเมย์อับดุลบากิจากเว็บไซต์ Screen Rant ครับ คนต่อมาคือเดวิดลูนี่นะครับ อันนี้ผมติดตามอยู่แล้ว จากเว็บไซต์ข่าว The Hollywood Reporter นั่นเองนะครับ เขาพูดด้วยว่าแมตต์ เบตติลเนลลี่นะครับกับไทเลอร์กิลเลตอันนี้ผมจำไม่ได้นะน่าจะใช่นะครับสองผู้กำกับ Scream เนี่ยภาคนี้นะครับภาค 5 เนี่ยเดวิดลูนี่นะครับเขาวิจารณ์ด้วยว่า ผู้กำกับสองคนเนี่ยได้ร่วมกันกำกับภาพยนตร์ออกมาให้เต็มไปด้วยความน่ากลัวนะครับ และมีเหตุผลได้อย่างน่าชื่นชม แต่ปัญหาก็คือพวกเขาใช้กลไกของพล็อตภาพยนตร์ แนวไล่เชือดเพื่อสร้างความลุ้นระทึกนะครับ ออกมาได้น้อยเกินไปนะครับ อันนี้เดวิดลูนี่จาก เว็บไซต์ข่าว The Hollywood Reporter ได้พูดไว้นะครับ ได้วิจารณ์ไว้สำหรับหนังเรื่อง Scream ปี 2022 นะครับ คนต่อมาก็คือวิลเลียมเบบบี้ยานี่นะครับจากเว็บไซต์ The Wrap นะครับ เขาพูดไว้ว่า Scream เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่อาจดูไม่แตกต่างจากเรื่องก่อนๆแต่นะครับแต่ได้สอดแทรกประเด็นดราม่าของเมืองเล็กๆ หรือความน่ารังเกียจของวงการบันเทิงยุคใหม่ คนสุดท้ายที่ผมยกมาคือแคสฮิลนะครับจากเว็บไซต์ THN นะครับพูดว่านี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับในแฟรนไชส์ที่เวสคราเวนก็คือผู้กำกับภาค 1 ถึงภาค 4 นั่นเองนะครับเขาพูดว่านี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับในแฟรนไชส์ที่เวสคราเวนไม่ได้กำกับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่แสดงความเคารพต่อประวัติอันยาวนาน ของภาพยนตร์สยองขวัญในอดีต ในรูปแบบของภาพยนตร์สยองขวัญรุ่นใหม่นะครับ มันทั้งสนุกในแบบน่ากลัวนะครับ และก็มีอารมณ์ขันร่วมไปด้วย แล้วก็บอกว่านี่เป็นการพิสูจน์ว่าฆาตกรหน้ากากผีได้กลับมาแล้วนะครับ และยิ่งเลือดสาดมากกว่าเดิม และนี่ก็คือ คำวิจารณ์นะครับที่ผมยกมาบางส่วน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยกมาทุกๆเว็บเลยนะครับ ว่ามันมีเว็บไหนผมจะยกมาแล้วก็ไปไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับคำวิจารณ์แรกนะครับสำหรับ Scream ในปี 2022 นะครับ อันนี้มันเป็นแค่คำวิจารณ์แรกนะครับ มันเป็นคำวิจารณ์ตอนที่หนังได้เข้าฉายรอบสื่อมวลชนเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะครับ ก็ ไปวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับ แบบว่ามันน่าดูไหมอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับผมผมรู้สึกก็เฉยๆ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับว่านี่เป็นเพียงคำวิจารณ์แรกเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ วันที่เข้าฉายนะครับสำหรับ Scream ปี 2022 ที่จะเข้าฉายประเทศไทยนะครับ จะเข้าวันที่ 20 มกราคมนะครับ ปี 2022 นี่เองคลิปลง 19 นะครับ ก็วันเดียวพอดีนะครับ ฉะนั้น ยังไงก็มาเล่ากันได้นะครับว่า Scream เป็นยังไงนะครับ ภาค 5 หรือปี 2022 เนี่ยเราก็มาพูดคุยกันได้นะครับในช่องแชทแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้มันบ่อยขึ้นแล้วกันนะสำหรับคลิปข่าวนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย